ป๊าด เป็นตาหยังคือตาใหญ่แท้ ตาหยังล่ะครับนี่ อุ้ย เห็ดระโงก ป๊าด ติโทบาดนี่ เพิ่นเอาใส่ถุงมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เห็ดระโงก เห็ดระโงกครับ
สวยๆ นะคะ
งามๆ งามๆ ครับ เห็ดระโงก เห็ดไข่งามๆ มาเรื่อยๆ ครับ ช่วงนี้เห็ดระโงกกำลังออก เห็ดระโงกกำลังมาหลายนะพี่น้องครับ มันเป็นตามช่วงตามฤดูกาลมัน ช่วงนี้จะเป็นเห็ดระโงกแล้วก็เห็ดไข่ อุ้ย พุ่นน่ะ แม่เราขึ้นฮ้านแล้ว โลละ 300 บาทเด้อครับ เห็ดระโงก สวยๆ มาใหม่ๆ เลย ส่งตรงจากป่า มาใหม่ๆ ครับพี่นะ อู้ งามเด้อล่ะ อ๋อ งามๆ เลยไหม เป็นเห็ดระโงกรวม เห็ดระโงกขาว ระโงกเหลือง กิโลละ 300 บาทครับ ช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่ตลาดบ้านยางขี้นก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ พาพี่น้องกลับมาอัปเดตเบิ่งเห็ดคือเก่าครับ ว่ามื้อนี้มีเห็ดหยังแหน่ เดี๋ยวรอชมเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ หลังจากที่บ่ได้เข้ามานี่ประมาณ 1 อาทิตย์เนาะ อยู่ติดถนนใหญ่คือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ นี่ล่ะ บ้านยางขี้นก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี พามาเลาะเบิ่ง มื้อนี้มีเห็ดหยังบ่แหน่เนี่ย หลายแนวอยู่ เป็นเห็ดปวก เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหยังนี่
เห็ดผึ้งขาลาย
ขาลายผึ้งหวานครับ
อ๋อ อีหลี ผึ้งขาลายบ่ ขาลาย ผึ้งหวาน ผึ้งแดง มามื้อนี้เริ่มร่อยหรอลงแหน่จักหน่อย แต่ก็ยังหลายอยู่ ยังพอได้
หลายค่ะ มื้อเช้ายังหลายกว่านี้
เอาแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ เพราะว่าพ่อค้าแก่ไป
โอ้ เพิ่นมาเหมา มาเหมาไปนำแล้ว
แม่นค่ะ นี่เจ้านี่พวมสิมาอีก 30 โล
หลายอยู่เด้อซั่น
พ่อใหญ่พวมไปเอาอยู่
ครับ
บ่ ออกใหม่จ้ะ ออกใหม่
ออกใหม่อีกรอบบ่ครับ พอมารอบที่แล้ว FC เพิ่นว่ากลับมาเบิ่งอีกแหน่เด้อ เพิ่นว่ายังบ่ เพิ่นบ่มั่นใจ
หลายกว่าเก่าค่ะ
โอ้
มื้อนี้หลายกว่าเก่า
มันเช้าหลายแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ นี่เจ้านี่พ่อใหญ่พวมไปเอามาอีก 35 โล
เห็ดหยังครับ เป็นเห็ด
เห็ดระโงก
โอ้ เห็ดระโงก
เห็ดระโงก เห็ดปวก
โอ้ ช่วงนี้เห็ดระโงกกับเห็ดปวกเนาะครับเนาะ
เอาไปเบิดแล้ว 30 โล
บ่ค่ะ เราพวมไปเอามา
กำลังสิเอามา
โอ้ พอดี พอดีเฮาต้องเบิ่งเห็ดระโงก
เดี๋ยวนี้โลเท่าใดครับเห็ดระโงก
300 จ้ะ
อ๋อ โลละ 300 เป็นเห็ดระโงก เห็ดระโงกโลละ 300 เด้อครับพี่น้องครับ
อันนี้ถุงละครึ่งโล
นี่เห็ดระโงกกำลังออกใหม่ มีเห็ดระโงก เห็ดปวก
300 จ้ะ
เห็ดปวกก็โลละ 300 บาท ผมมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากที่เฮาเอามารอบที่แล้วก็หลายอยู่ รอบนี้เพิ่นว่าเห็ดระโงกเด้อครับ เห็ดระโงกสิมาหลาย เห็ดระโงก เห็ดปวก
หลายค่ะ อันนี้หลาย
มื้อนี้แฮงหลายเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นมาเหมา เพิ่นมาเหมาไว้แล้ว แต่ว่ากำลังเอาเข้ามาอีกอยู่เด้อพี่น้องครับ
นี่เจ้านี่พ่อใหญ่พ่อเปียวมาจากบ้านเรานี่
โอ้ ไปเอาอยู่ใกล้ๆนี่บ่ครับ บ้านยางขี้นกเนี่ย
35 โล
ป๊าด เพิ่นกำลังไปเอาพี่น้องพี่นะ
แม่นๆ ค่ะ
เห็ดละโงกนะครับพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดละโงกเอา สำหรับผู้ใดที่ถามหาเห็ดละโงกออกอีกรอบหนึ่งแล้วเด้อครับ บาดนี้ ออกรอบใหม่ครับ บาดนี้เห็ดละโงก มันยังสิมีไปหลายมื้ออยู่ครับบาดนี้ ยังอีก เห็ดละโงกนี่ยังอีกหลายมื้ออยู่เนาะ ยัง มันฮอดแต่สิเริ่มออกใหม่ รอบใหม่เด้อพี่น้องครับ ยังอีกหลายมื้อนี่ล่ะนี่ กิโลละ 300 บาท กิโลละ 300 บาทพี่น้องครับ เอา ยังพอมี ยังพอมีครับ สำหรับเอฟซีผู้ใดที่เพิ่นถามมานะว่ายังมีเห็ดบ่ ช่วงนี้เป็นเห็ดละโงกเด้อครับ
ข้างในผมเป็นเห็ด
เห็ดละโงกสิมาหลายมื้อนี้
หาให้พร้อม เห็ดละโงกกำลังเก็บเอา
แวะเข้ามารับชมได้ครับ ตลาด
ไข่ตุปูตุปูเนาะ
บ้านยางขี้นกแม่น
ถุงละโลเนาะครับนี่เนาะ โลเท่าไหร่ครับโล
นี่เห็ดปวกอันนี้ เห็ดปวกอิหยังก่อน เห็ดปวกจิก
เห็ดปวกเนาะพี่เนาะ
เห็ดปวกจิก พิกัดหม่องเก่าเด้อพี่น้องครับ ย้ำพิกัดอีกทีหนึ่งอยู่ที่ตลาดบ้านยางขี้นกครับ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ล่ะช่วงนี้ยังมีเห็ดอยู่ครับ เห็ดปวก เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน กำลังออกครับช่วงนี้ ช่วงนี้เห็ดออกแบบงามซ้ำนะครับ เพราะว่าฝนบ่ตกใส่มันบ่เละอะนะ มันบ่เละ มันบ่เละ <laughs> เพิ่นนะ ยังหลายอยู่เด้ เห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกก็ยังมีหลาย เห็ดละโงก เห็ดปวก มากับอ้ายเก่งคือเก่า เลยอุบลคนเมืองเขมเพิ่นนี่ล่ะ มาพี่ ทางพี่ก็หลายอยู่พี่น้องพี่ ยังมีอยู่ อันใดก็ครับ
ขายอยู่เด้อ
<laughs> แม่ค้าขายอยู่เด้อ ถุงเท่าไหร่แม่ตอนเนี้ย สามถุง 100 ยังมีคือเก่าเด้อพี่น้องครับ
เห็ดหยังก่อ เห็ดกอแดง
เห็ดกอ เห็ดละโงก
เห็ดละโงกก็มี
สามถุง 100 บาทเด้อพี่น้องครับ ยังมีอยู่ตลาดนี่ล่ะหม่องเก่าครับ พิกัดบ้านยางขี้นกครับ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ตลาดริมทาง ช่วงนี้แฮ่งเป็นเห็ดละโงกซ้ำออกมาหลาย สำหรับพี่น้องเอฟซีเด้อครับ ผู้ใดถามหาเห็ดละโงกเพิ่นออกอีกรอบหนึ่งแล้วล่ะ กลับมาคอนเฟิร์มให้ว่ามีเห็ดอยู่ งามๆเลย โลละ 300 คือกันบ่ครับ 300 บาทคือกัน
ช่วงนี้สิเป็นเห็ดละโงกกับเห็ดปวกเนาะครับเนาะ ออกเนาะ
เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดผึ้ง
ปวกเด้อครับเด้อ
มาอีกรอบหนึ่งครับ ยังงามคือเก่า
ซ่อนหลายเห็ดละโงก
เห็ดปวกฟานเด้อครับ
อันนี้เฮ็ดหยังเกาะ
ปวกฟาน ปวกฟาน ปวกตาบรวมกัน
อันนี้ 100 เดียวจ้ะ
เอามาเลาะเบิ่งพี่น้องครับ ตัวนี้เห็ดผึ้งหวาน
120
อ๋อ เห็ดผึ้งขาวครับ 120 บาท แต่ว่ามื้อนี้
100 เดียวจ้ะ
เห็ดตะไคร้ 100 บาทเด้อพี่น้องเนี่ย จะแม่นพอซื้ออยู่ คนข้างหลังเพิ่นกำลังแพ็คอยู่ เออ กำลังขูดขา
กำลังขูดขา กำลังทำความสะอาด
กำลังทำความสะอาด
ไปนี่ก็ต้นน้ำของแข็ง
<laughs> ไปฮอดเฮือนก็แม่นเอาตนลงน้ำเพิ่นว่า เพิ่นขูดขาขูดหยังออกให้อย่างดีเด้อครับ พุ่นนะ ข้างหลังเพิ่น
ถนนเส้นหยัง ถนนมันเป็นเรื่องเฮ็ดหยังสิ
ตัวนี้มันถนนอิหยังบุ กะสิเขื่องในยโส
ยโส
แม่นครับ เขื่องในยโสธร
เฮ็ดไข่ก็มีอยู่นะ
ยังงามๆ ครับ เห็ดระโงกกำลังออกมาใหม่ กิโลละ 300 บาทครับ ช่วงนี้เห็ดระโงก อยู่ที่เดิมที่เก่าครับ บ้านยางขี้นก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นขายอยู่ริมทางนี่แหละพี่น้องครับ เอาผู้ใดสนใจก็แวะเข้ามาเบิ่งช่วงนี้ ยังมีหลายอยู่ครับ เห็ดไข่ก็มี ช่วงนี้เป็นเห็ดไข่กับเห็ดไอ้ปวก แล้วก็เห็ดระโงกครับ เห็ดปวกฟาน
เห็ดปวกถุงละ 100 ค่ะ
ถุงละ 100 อันตัวมันบ่บานคักนี่เลยซั่นแม่
อันนี้บ่ อันนี้ก็ 100
เอา 100 คือกันซั่นบ่นี่
แม่น นั่นก็ 100 ค่ะ
อ๋อ มันเป็นตาซื้อแท้
100 เออ ถุงละ 100 เบิดเลย
เอาเห็ดไข่ก็ 100 หนึ่ง
แม่น
จะอยากได้เห็ดไข่บ่ล่ะ โอ้ สามถุง 100 อยู่บ่ แม่แล้วเอิ้นไปสามถุง 100 ทั้งหมด เอา เดี๋ยวให้ผมรอเบิ่งก่อนครับ เป็นตาเอามาแจกนี่เนาะ ครับ เดี๋ยวโปรโมทให้อีกก่อน
จ้า จ้า โปรโมทค่ะ โปรโมทตรงนี้
เอาพี่น้องครับ นี่ล่ะ หม่องเก่าหม่องเดิมครับ ถุงละ 100 บาทเด้อครับพี่น้อง นี่เห็ดปวกถุงใหญ่ๆ งามๆ ไหมนี่ ถุงละ 100 100 ครับ อยู่ที่ตลาดต้นยางครับ บ้านยางขี้นก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ล่ะ ยังหลายคือเก่าพุ่นนะ เห็ดเพิ่นเรียงลาดฟาดคือเก่าครับ <laughs> มาค่ำบ่ยังเด้อครับพี่น้องครับ มาไวแหน่จักหน่อย เพราะว่าเพิ่นเริ่มขายตั้งแต่ 6 โมงเช้าพุ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นเริ่มมาวางตั้งแต่ 6 โมงเด้อพี่น้องครับ มาเร็วแหน่จักหน่อย มาสายเพิ่นจะมีพ่อค้าทางอื่นนะนำมาเหมาไปนำแหน่ครับ มันจะบางๆ ตา แต่ว่ามาแต่เช้านี่เห็ดจะหลายครับพุ่นนะ ป๊าด แต่สะออนเห็ดระโงก เห็ดระโงก เห็ดผึ้งขาว ผึ้งหวาน เห็ดระโงกนี่ครับ กำลังมาหลายเดือน ป๊าด ตัวนี้คืองามแท้ โอ้ย บักอย่างงามเลย ป๊าด พี่น้องครับ ถุงนี้งามแท้ เห็ดปวกฟานครับ เห็ดปวกฟาน ปวกจิกก็มี เพิ่นกำลังแพ็คอยู่ครับ ทางหลังพุ่นนะ ยังหลายคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ ก็แต่ว่าเห็ดสมปีมันจะบ่ค่อยหลายเห็นบ่ ปกติผมมาเห็ดสมปีมันจะเต็มนะครับ ช่วงนี้มันจะเป็นนี่ล่ะ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดไข่ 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 ป๊าด ทางนี้มางามแท้ทางนี้ ถุงเท่าใดเนาะแม่ทางนี้
อันนี้ 300 จ้า
อ๋อ
อันนี้ 200 ค่ะ
200 บาท เห็ดระโงกเด้อครับ งามๆ งามๆ พุ้นนะ
เห็ดไข่ อันนี้ 100 เดียวจ้า
ฝั่งนี้ 100 เดียว 100 เดียวครับ เห็ดตะไคร้ งามๆ ครับ อยู่ตลาดต้นยาง บ้านยางขี้นกครับ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี
คือกันทุกดอกค่ะ
แม่ค้า
เหมือนกันทุกดอกเลย
แม่ค้าเฮ็ดไว้อย่างดี ขูดขาให้แล้วอย่างดีเด้อนี่
ขูดขาแล้วอย่างดี
โอ้ย พี่น้องครับ ฟ้าวมา ฟ้าวมาครับ งามๆ เลย มันยังสิออกไปอีกจักมื้อครับแม่ ประมาณ
ก็มันก็สิออกเรื่อยๆ ล่ะค่ะลูก แต่ว่ามันก็บ่ฮู้ว่ามื้อหลายมื้อน้อยนะ
มันจะเป็นมื้อหลายมื้อน้อยเนาะ จ้ะ แต่ว่าเห็ดระโงกนี่เพิ่งจะเริ่มมาอีกแม่นบ่ครับ
แม่นๆ ค่ะ หัวก็ออกนี่ล่ะค่ะ
เพราะว่ารอบที่แล้วผมมาจะมีแต่เห็ดซำมะปีเนาะช่วงนั้นเนาะ
แม่นๆๆ
กับเห็ดไข่ช่วงนั้น
เห็ดไข่กับซำมะปี
เห็ดรวม เห็ดรวม
ที่โตมาออกตอนนั้น มีแต่อันนี้ล่ะ มีแต่เห็ดรวม
ครับ
เห็ดระโงกหัวก็ออก
เห็ดระโงกนี่ฮอดแต่สิออกเด้อพี่น้องครับ สำหรับผู้ใดถามหาเห็ดระโงกครับ มาช่วงนี้ล่ะ ถืกยามแล้วนี่
เอามาให้นี่นะ
งามๆ ตอนนี้ 3 ถุง 100 พี่น้อง 3 ถุง 100 ยังมีคือเก่าเด้อครับ ยังพอมี ยังพอมี
ร้อยข้างหลังนั่นแถม
มีแถมบ่
ซื้อสามแถมหนึ่ง
ซื้อสามแถมหนึ่งเด้อครับ 3 ถุง 100 ซื้อสามแถมหนึ่ง หม่องเก่าที่เก่าที่เดิมครับ นี่ครับ สำหรับผู้ใดถามหาเห็ด 3 ถุง 100 เด้อครับ อยู่พิกัดบ้านยางขี้นก อำเภอเขื่องในครับ จังหวัดอุบลราชธานี ยังมีคือเก่าครับมื้อนี้ ตลาดริมทางครับ บ้านยางขี้นกครับ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ยังมีเห็ดอยู่ หลายอย่างครับ ช่วงนี้จะเป็นเห็ดระโงก เห็ดระโงกกับเห็ดปวกครับ หลายอยู่ ปีเห็ดผึ้งเห็ดหยังแหน่ไหม มีฮอดทุเรียนภูเขาไฟพุ้นตัวมื้อนี้ เออ พุ้น ทางพุ้นโลละ 100 ทุเรียน ทุเรียนครับ เพิ่นให้เข้ามาเบิ่งอีก เพิ่นย้านเห็ดเบิดผู้สิมาก็ได้ เพิ่นมาแต่ไกลนะครับ โอ้ พี่ทางหลังพี่ ป๊าด กำลังแพ็ค
คือว่าไปเฮ็ดงานต่างประเทศบ่
ว่าไปเฮ็ดงานเมืองนอก
คือได้มาขูดขาเห็ดสิ
ออกคลิปมาคือผัวข่อยเทวดา
เห็นมึงอยู่ขาขูดขาเห็ดขูดขาเด้เจ้านี่ไปนั่งบ่หม่องอยู่เด้
เออ พี่เพิ่นกำลังแยกชนิดนะครับ หลายอยู่ดอก ผู้ใดสิเข้ามาช่วงนี้ก็ยังมีครับ แต่ว่าช่วงนี้สิเป็นเห็ดปวกกับเห็ดไอ้
มื้อก่อนยังหลายเห็ดปวกหลาย
แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้
มื้อก่อนน่ะหลาย
แม่ค้าว่ามื้อวานมื้อก่อนแฮงหลายครับ เห็ดปวก
มันอยากบางแล้ว
เห็ดปวกอยากบางแต่ว่า
มื้อละ 30 40
ป๊าด มื้อละ 30 40 กิโลพุ้นนะ โอ้ มื้อนี้มันเริ่มบางเริ่มอ่อนลงเนาะครับ มันอยาก เห็ดปวกมันออกบ่หลายมื้อคือหมู่เนาะ
บ่หลายมื้อ สามมื้อก็อยากนี่แหละ
3-4 มื้อก็เริ่มไหวแล้วเห็ดปวก
นี่ละมื้อสี่เห็ดปวก
โอ้ มื้อที่สี่แล้ว ต่อไปนี่สิเป็นเห็ดระโงกเด้อครับ หลายบัดนี้ แม่นหยังน้อทางในนี่เนาะ
ครับผม นี่ล่ะพี่น้อง โทรมาถามเพิ่นได้เด้อครับเด้อ ว่าจะขอเบอร์โทรร้านเห็ดยางขี้นกเนี่ย โอ้ย ลืมขอสุดก่อน <laughs> เพิ่นว่าสิโทรมาถามเรื่องเห็ด
นี่ครับพี่น้องครับ
เอาล่ะ อยู่ในคลิปนี่ล่ะพี่น้อง เบอร์โทรก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งเอา
เพิ่นกำลังแยกซุมนี่ดอกบาน
บานเบิดเลย มันก็เสียดายเนาะ
มันออกหลายมื้อเนาะ 3-4 มื้อแล้วเพิ่นนะ 3 มื้อ 4 มื้อ
ไปแล้ว
ครับ เพิ่นคัดซุมจูมซุมหยัง
ก็บ่ทันคือเก่า
ประมาณ 7-8 โมงนะครับ
7 โมง
โอ้
6 โมงครึ่ง 7 โมง
6 โมงครึ่งเพิ่นก็เอามาวางขายยายเต็มแล้ว 6 โมง 7 โมงเด้อครับพี่น้องครับ แต่ปานนั้นเพิ่นก็ยังถามหาบักหลายหนึ่ง คอมเมนต์ผมเกือบ 6,000 คอมเมนต์น่ะ เพิ่นถามหาตลาดนี่
ว่ามันคลิปมันก็ถ่ายใกล้แล้ว คือตาหน่อย
<laughs>
มาหอนเลย
หอนคือตาหน่อย
โอ้ย มันก็อยู่ในคลิปเนาะ เพิ่นเห็นในคลิป เพิ่นเห็นในคลิปครับ เบิ่งผมสิเอาให้เบิ่งกะต่าเห็ดไหมพี่น้องครับ นี่ๆๆ กะต่าเห็ดไหม นี่ครับ ในกะต่านี่ แต่ก่อนช่วงผมมาช่วงหั้นมันจะเป็นตา เป็นตานี่ ตาละ 100 นะพี่น้องครับเนี่ย ตัวนี้ล่ะ ประมาณนี้
เห็ดเผิ้งเขา ต้นนี้เห็ดเผิ้งเขา
เพราะว่าเพิ่นว่าสิเข้ามาอีกจักหน่อย สิเข้ามาอยู่ เอา เป็นตา เป็นตา มีอยู่ตาหนึ่ง พอให้ย่อให้เบิ่ง
ตาเดียวพอได้ย่อยังวะ เจ้าเอาไปเบิดก่อนล่ะ
เพิ่นมาเหมาไปครับพี่น้องครับ แต่ว่างามอยู่ เห็ดรวมเห็ดสมปี ตาละ 100 พี่ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้จะเป็นเห็ดปวกเห็ดหยังนะ เห็ดปวกละหลาย
ถ่ายแนวนอนจังซี่ล่ะ ย้ายมาแต่พุ้นเด้อ พามาเบิ่ง
เบิ่งเนี่ย ไอ้เก่งว่าสิเฮ็ดหยังบุกับกะต่าเห็ดนี่บัดนี้ นี่เด้อพี่น้องครับ พุ้นล่ะ สุดยาวไปพุ้น จนฮอดร้านที่แรกเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะบ่หนาคือช่วงที่ผมมาช่วงนั้น บ่หนาคือช่วงที่ผมมาช่วงนั้น แต่ว่ามันก็ยังหลายอยู่
เดี๋ยว
ทางพุ้นพุ้นก็มีอีกอยู่เด้อพี่น้องครับ แต่ว่าทางพุ้นก็สิบ่ค่อยหลายปานใด ก็สิมีจักหน่อยอยู่ครับ ออกมาพุ้น ไป เดี๋ยวผมพาย่างมาเบิ่งจักหน่อย มีฮอดหมอนทอง ทุเรียนหมอนทองบ่ครับตัวนี้ โลละ 100 ภูเขาไฟ ไผมาป่าเห็ดมื้อนี้มีทุเรียนให้กินเด้อพี่น้องครับ เอ้
เห็ดเขากำลังพุ่ง
แม่นบ่ครับ แม่น ไอ้มีลูกค้าโทรมาหาบ่ล่ะ
มี มี
ผมเอาเบอร์ให้เขาเจ้าหลายอยู่ไหม
แต่ว่าแม่อันนั้น แม่บ่มีปัญญาไปส่งเขาเจ้า
โอ้
แต่ว่าบาดนี้ฮู้แล้วว่าต้องส่งพวกขายออนไลน์นะ
ครับ ครับ
ต้องแนะนำให้พวก
ครับผม เพราะว่าเพิ่นขอมาหลายผมก็เอาให้ไปเลย
แม่น ขอบคุณหลาย
ๆ ครับ โอ้ พุ่นเดี๋ยวทางในพุ่น
เห็ดเข้ามา
ตอนนั้นหมอเพิ่นฮอดแต่มาบ่ครับน่ะ เห็ดไข่ เห็ดไข่ครับพี่น้องครับ เห็ดไข่โพน
มีสินค้าเราคือ
100 เดียว 100 เดียว พุ่นเด้พุ่น
เบิดแล้ว
งามๆ เลยนั่น เพิ่นกำลังมานั่น
ครับ
เห็ดละโงกฮอดแต่มามื้อสองมื้อ ต่อไปนี้ก็สิมีเห็ดละโงกแล้วครับ หลาย กะต่านี่เฮามาไว้ใส่เห็ดหรือมาไว้ขายครับ
ขายจ้า
ไปขาย
แต่จะขายเห็ดไปเก็บเห็ด
มาแล้วครับ แม่เพิ่นให้มาจอบ
เด้อ เราไล่บอกเขาว่าวันที่ได้เด้อ
มาแต่ยามเห็ดบ่มีบ่แม่
มันมาบาดนี้มื้อนั้นนะ เขาไลฟ์สดมันคือหลายแถว
มันมื้อนั้นมันคือบ่คือมื้อนี้ มันสิว่าบ่
คือมื้อนี้จังไปนำดาแล้ว
เท่าใดนี่แม่
มีหนุ่มกับสาวกับ
ถุงเท่าใดนี่ครับ 100 เดียวเด้อครับเด้อ
โอ้ ถุงละ 100 เบิดบ่ครับแม่อยู่นี่ โอ้ เห็ดปวกก็ 100
เห็ดละโงกเลยครับ
ละโงกได้ 200
เห็ดละโงก 200 เห็ดไข่ 100 ครับ ช่วงนี้เห็ดละโงกกำลังสิมาหลายเด้อพี่น้องครับ มาภายในหนึ่ง สอง สามมื้อ
คือหยังฮู้บ่ บักลิ้นฟ้ากับบักขามน้อย
โอ้ โอ้ ถืกกว่าหมู่อยู่พี่ อีแม่เราว่าพี่ บักขามน้อยกับบักลิ้นฟ้าลิ้นไม้
นี่ก็ถืก
อิหยังวะเนี่ย ม่วง ม่วงดอง
บักม่วงดอง
เรียบร้อย
โอ้ย พี่น้องครับ นี่เด้มีฮอดตั๊กแตน ตัวนี้คือมาแปลกหมู่แท้ปะเนี่ย <laughs> โอ้ย แม่ทอดแล้วก็มี ปาด
ก็มี
ตั๊กแตนก็มีเด้อพี่น้องมา ตั๊กแตนธรรมชาติได้เนาะครับเนาะ โอ้
แม่น แต่เขียวๆ นี่ธรรมชาติ
ธรรมชาติเนี่ย
แต่ว่าคันเฮาเห็นนั่นที่เพิ่นเป็นตั๊กแตนเลี้ยงมันคนละแบบ
ว่าซิมไหนแล้วก็จะซิม
ซิมก่อนดิ
คือหอมเลยล่ะ โอ้ เพิ่นทอดแล้วพี่เก่งเพิ่น หอมคัก
โอ้
เป็นตานัวพร้อมเด้ เพิ่นมีอันห้อย
โอ้ย รสดี
รสดีหยังให้เรียบร้อย ตั๊กแตนพี่น้องครับ ถุงเท่าใดบ่นี่แม่เพิ่นขายนะ
นี่ 50 บาท
อันนี้ 100 เด้อพี่น้องครับ ตัวสดมัน เอาช่วงนี้สิเป็นเห็ดอันนี้เด้อครับ เป็นเห็ดไข่กับเห็ดละโงกเนาะ หลายแฮง กำลังมาหลาย มีฮอดตั๊กแตนทอดบัดนี้ ตั๊กแตนทอดก็มี ตั๊กแตนสดก็มีครับ ครับ หลาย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 อยู่พี่น้องเลยนะ
แม่เรามาบอกวันที่มาด้วยยามลงเลยนะ เห็ดคือบ่มี
อู้ย พุ่นนะ
มื้อนั้นมันขึ้นหลาย
ตัวนี้เห็ดเผิ้งขม
ยายว่าหั่น
เห็ดขมบ่ตัวนี้
มาให้มันถืกมื้อเด้อ
บ่ดอกครับ บางคนเพิ่นเห็นแบบ 3-4 มื้อเพิ่นจังมาเห็นคลิปหั้นนะ
คลิปเก่า
มามื้อวานนี่เนาะ
<laughs> แต่ว่าผมลงไว้หลายมื้อแล้วล่ะ เพิ่นฮอดแต่เห็นคลิปจังซี่นะครับ เพิ่นก็เลยกลายเป็นว่า คือกันเพิ่นบ่เบิ่งวันที่ที่ผมลงไว้อะนะ
เขาเจ้าสิมาว่าแบบนี้ เอาสามตาร้อย
เออ
มื้อนี้คือแพงแท้ประมาณนั้น
แม่น เพราะว่าส่วนมากแล้ว ผมลงไปปุ๊บเขาเจ้าบ่ทันเห็น คลิปก็สิไปดันมื้อที่สองที่สามอีหยังซี้นะครับ ก็จั่งว่าเพิ่นเห็นคนละมื้อ มันก็เลยเป็นบ่ตรงกัน
ปกติของแม่น่ะ ปีที่แล้วน่ะบอกแม่ไลฟ์สดที่นี่ก็คือเยอะมากเลยกะต่าละ
ครับ
50 บาท เข่งใหญ่ๆ นะ
ครับ
ปีนี้มันยังบ่ทันได้เป็นแบบนั้น
อ๋อ แต่ว่ามันจะเบิดแล้วแม่นบ่ครับ เห็ดหรือว่ามันจะ
ยังไม่หมด นี่เห็ดกำลังขึ้น เห็ดไข่ เห็ดละโงกกำลัง
อ๋อ มัน มันยังจะมาอยู่นะครับ มันยังจะมาอยู่เรื่อยๆ เบิ่งไอ้เก่งแล้วไปเอา อ๋อ พี่เด้พี่ แม่ค้าแพ็คบ่ทันแล้วอยู่
เนี่ยเห็ดกำลังมีไข่ขึ้นมา
อ๋อ มันกำลังเป็นไข่นำเนาะครับเนาะ เห็ดระโงกไข่ ระโงกไข่ เห็ดไข่ก็มีครับ พี่
เห็ดมันลองฝน
ผู้ใด
ไข่งามๆ เนาะ
ครับ เห็ดไข่เพิ่นน่ะงามแฮง สะออน สะออนเห็ดไข่ เห็ดไข่งามๆ คือเก่าครับ อยู่ตลาดบ้านยางขี้นก ตลาดริมทางครับ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้เฮาขายโลเท่าใดแม่นะ
มื้อนี้บ่ค่ะ
ครับ
ยังแพงแน่ค่ะ มันบ่มีเห็ด โลละ 300
300 คือเก่านะครับเนาะ ราคามาตรฐานครับ โลละ 300 บาท ดอกงามๆ ครับ บ่ถือว่าแพงหรอกครับ ราคามันอยู่ประมาณนี้ผมว่า เห็ดไข่ เห็ดไข่โพน
เพราะว่าจังหวะมันออกหลายนี่มันจะตกโลละ 250 โลละ
เอา ตอนนี้บ่ทันหลายแม่นบ่ครับ
ไม่ ไม่ มันบ่มีเห็ด
อ๋อ
มันไม่ขึ้น เห็ดมันหมดฝน
ครับ
รอให้ฝนขึ้นก่อน
อ๋อ
มาแดงก่อน
มันก็ยังจะมีอีกอยู่เด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันหลายปานใดอะ
ค่ะ ถึงเดือนพฤศจิกา
ยาวไปถึงเดือนพฤศจิกา ป๊าด เกือบแม่นออกวัน เอ้ย เกือบแม่นอันนั้น
แสดงว่ามันยังออกเรื่อยๆ
เกือบฮอดปีใหม่เนาะครับเนาะ เออ ฮอดเดือนพฤศจิกาพุ้นเด้อครับ
เกี่ยวข้าวลมบอยๆ ยังเก็บเห็ดอยู่เลย
โอ้ จนฮอดเกี่ยวข้าวพุ้นเด้อพี่น้องครับ ผู้ใดสิมา แต่ว่าก็แล้วแต่มื้อนะครับ บางมื้อก็หลาย บางมื้อก็น้อยเด้อพี่น้องครับ เห็ด แล้วแต่ แล้วแต่ ก็
จักสิว่าหลายทุกมื้อบ่ไหวเด้อ
หลายทุกมื้อก็จักสิมาแต่ไส
เก็บได้น้อยเก็บได้หลาย
เป็นนำมื้อเด้อพี่น้องครับ บางมื้อก็หลาย บางมื้อก็น้อย
เห็ดปวกบ่เห็ดไข่ก็มี
จนฮอดเดือนพฤศจิกา
เมื่อวานเห็ดปวกหลาย
แม่น เมื่อวานหลาย เพิ่นว่าเมื่อวานเห็ดปวกหลาย โลละ 300 บาท แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นเห็ดตะไคร้เด้อครับเนี่ย งามๆ เลย
นี่มันบ่หลายค่ะ มันหลายนะ โอ้ย ราคามันก็ถูก แต่มันแพงก็ต้องซื้อ
แม่นครับ มันก็ขึ้นอยู่กับสินค้าเนาะ ถ้าสินค้ามันหลายแฮงมันก็จะราคาลงอะนะพี่น้องครับ
ยามมันมีหลายมันก็สิถูก
เออ ยามมันน้อยมันก็ราคามันก็สิสูงแหน่จักหน่อย นี่ครับ เห็ดไข่งามๆ เห็ดปวก เห็ดไข่ อันนี้แม่มันเห็ดหยังบ่ทางไหน เห็ดผึ้ง จักผึ้งหยัง เขาเอิ้นผึ้ง
ยอ นี่ร้อยเอ็ดชอบที่สุด
นี่บ่ครับ มันบ่ขมบ่แม่เห็ดอัน ขมบ่
ถ้ามันใส่ ผู้กินมันใส่ได้ก็คือบ่ต้อง
อ๋อ
พุ่นขมฟ้าแตกคืออยู่
ขมฟ้า ตัวเทิงนั่นขมแฮงเนาะ ตัวนี้สิขม
ผู้มักกินขมตำใส่
ตัวนี้เขาเอิ้นขมแซ่บ ขมอำลำ ขมพอดีครับ ตัวนี้บ่ขมแฮง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งตัวพี้เด้อครับ ตัวมันขม ไผมักขมๆ ต้องตัวนี้ เห็ดผึ้งยูคา เห็ดขมครับ ตัวนี้เห็ดขม เห็ดยูคา
เห็ดผึ้งขม
ตัวนี้ขมแท้ตัวนี้
แม่น
ถ้าบ่เย็นน้ำนี่รู้เรื่อง <laughs> เออ ถ้าบ่ขมบ่เอาเงิน เอาพี่น้องครับ ยังมีหลายอยู่ นี่ล่ะ ตลาดบ้านยางขี้นกครับ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้มาอีกรอบหนึ่งครับ เห็ดก็สิมีอยู่ประมาณนี้พี่น้องครับนี่ หลายสิเป็นเห็ดอันนี้เด้อพี่น้อง เห็ดระโงกหั้นนะ เห็ดระโงก เห็ดปวกมันก็จะเริ่มวายครับ แต่ว่าต่อไปนี่เพิ่นว่าเห็ดระโงกอะจะมาหลายอยู่ นี่ล่ะเพิ่นกำลังจัดเอาขึ้นมาเรียงทั้งฮ้านทั้งหยังครับ เนาะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ แบบเป็นกะต่ากะต่าบ่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นเห็ดตะไคร้นะครับ เป็นเห็ดตะไคร้แล้วก็เป็นเห็ดระโงก ไป ที่แม่ลวกไว้นี่ถุงเท่าไหร่ครับท่าน
อันนี้ถุงละ 100 จ้า
ลวกไว้ก็มีเบิดแล้ว
สวย อันนี้เป็นเห็ดรวม
เห็ดรวมถุงละ 100
ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดไข่
ล้างให้เรียบร้อย
เห็ดไข่ เห็ดรวมเด้อพี่น้องครับ
อันนี้เห็ดผึ้งค่ะ
อ๋อ เห็ดผึ้งขม
เท่าไหร่นะครับ
อันถุงละ 100 จ้า
ถุงละ 100 ถุงละ 100 พี่น้องครับ เพิ่นลวกให้แล้ว จังซี่ตัวนี้แม่มันจะส่งได้แม่นบ่
ฮะ
แบบนี้เฮาส่งได้บ่
ล้างให้เรียบร้อย
ส่งได้อยู่เด้อครับเนี่ย
ชลบุรีเอาเทื่อละ 100 โล
เพิ่นมี
พี่น้องโทรมาถามแม่เราเบิ่ง
โทรสอบถามติดต่อได้ครับ
มันจั่งบ่เสียเวลาเฮา
แม่น ต้องโทรเช็คเขาก่อนก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ เห็ดว่าช่วงใดมันมี มันมีหั้นนะ ตัวนี้เพิ่นลวกให้แล้วแหม นี่เพิ่นลวก เพิ่นพร้อมส่ง ส่งทางไกลก็บ่เสียนะครับ แบบนี้ ลวกแล้วนึ่งแล้ว ไป เดินทางต่อ ไปพี่น้องครับ เดินทางต่อแล้ว มื้อนี้ก็ยังมีอยู่ เพิ่นก็ว่ามันยังสิออกหลายๆ หลายกว่านี้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าฝนลงมันแฮ่งสิมาหลาย แฮ่งสิขึ้นได้หลายนะครับ ช่วงนี้ดินมันแห้ง ตะวันก็ยังมีพอได้กินครับ เป็นเห็ดไข่ เห็ดระโงก แล้วก็เห็ดปวก พี่น้อง ปวกเห็ดไข่ทั้งพุ้นก็แม่นเบิดเด้อพี่น้อง ที่ผมพาย่างมาแต่ก่อนนี่ครับ สุดยาวคือเก่าครับ ยังหลายคือเก่าอยู่